1 นาทีนะครับ1 นาทีกว่าๆ1 นาทีกว่าๆยังไม่เข้า OS นะครับยังบูตไม่เต็มหลอดเลยนะครับ1 นาทีกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านไป2 นาที2 นาทีแล้วนะครับ ก็ยังไม่บูต ลำโพงไม่มีขอบแล้วเห็นไหมครับผมไม่ดู นี่นะครับดูนะครับว่าจะบูตเร็วกว่าเดิมไหมนะครับ เปิดเครื่องแล้ว18 วินาที20 วินาทีนะครับ23 วินาที เข้า OS เลย สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ เจอกันเช่นเคยก็ต้องมีงานซ่อมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาซ่อม MacBook A1278 ของคุณพี่โบ ส่งมาจากอำเภอเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยการเครื่องเปิดแล้วทำงานช้านะครับ แต่มันเป็นช้ายังไงและวิธีการดูโมเดลดูยังไงเป็น Mac ปีอะไรมาดูพร้อมๆกันเลยครับคุณพี่โบและท่านผู้ชม โอเคนะครับ คุณพี่โบนะครับและท่านผู้ชม วิธีการดูโมเดลนะครับดูด้าน ลายท้องเครื่องตรงนี้นะครับ เขาจะเขียนไว้ว่าเป็นโมเดล A1278 นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่า A1278 เป็น Mac ปีอะไรนะครับให้เพื่อนๆเอา Serial Number ไป search ในเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ของ Apple ก็ได้นะครับ โอเค อันนี้เป็น A1278 เป็น MacBook Pro ปี 2012 โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องกันก่อนผมใช้สะพายตัวนี้นะครับอาการเครื่องช้า นะครับ ใช้สะพายก่อนเลย โอเค อันนี้ <coughs> มีแบตเตอรี่อยู่ด้วยนะครับของคุณพี่โบ เปิดเครื่อง จอจะเป็น ด่างๆนะครับด่างๆรุ่นนี้จะเป็นเยอะมากนะครับไอ้ด่างๆเนี่ย อันนี้ถ้าแก้นะครับต้องเปลี่ยนจออย่างเดียวไม่มีขายทั้งเบแล้วครับต้องเปลี่ยนเฉพาะจอใน บางท่านเขาบอกยกกระจกออกมาแล้วเราทำความสะอาดไม่หายนะครับผมเคยยกมาหลายตัวแล้วนะครับไม่หาย มันเป็นที่ฟิล์มจอ ของจอด้านในนะครับไม่ใช่กระจกด้านนอก นะครับประมาณนี้บูตช้า นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวดูกันว่ามันช้าประมาณไหน ผมเอาแค่บูต OS แล้วกันนะครับ ดูว่าช้าประมาณไหนให้เพื่อนๆจับเวลานะครับตั้งแต่เริ่มบูต อันนี้ผมคุณพี่ส่งมาอัปเกรดนะครับเครื่องให้เร็ว ขึ้น ตอนนี้ผ่านไป1 นาทีนะครับ1 นาทีกว่าๆ1 นาทีกว่าๆยังไม่เข้า OS นะครับยังบูตไม่เต็มหลอดเลยนะครับ1 นาทีกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านไป2 นาที2 นาทีแล้วนะครับ ก็ยังไม่บูต ผมแนะนำให้คุณพี่เขาเพิ่มแรมนะครับ แรม เพิ่มแรม DDR3 นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น SSD นะครับ SSD 2 อย่างนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้ว คลิกยังหมุนอยู่นะครับโอเคมาแล้ว นี่ครับช้าอย่างนี้ประมาณนี้เลยครับช้ามาก ซึ่งยังเป็นตัวเก็บข้อมูลแบบธรรมดา นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ถือว่า2 นาทีนะครับ เปิดเครื่องเสร็จแล้ว ออกไปข้างนอกสักครู่หนึ่งแล้วเข้ามาใหม่ก็เล่นได้เลยนะครับ ผมล้อเล่น โอเคนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผมเช็คสเปคให้ ถ้าเข้า OS ได้เพื่อนๆคลิกที่รูป Apple นะครับแล้วเลือก About นะครับ ข้อมูลทั่วไปของเขานะครับเขาจะบอกว่าสเปคเครื่องของเขาคืออะไร ของคุณพี่เป็น Mac OS Catalina นะครับ MacBook Pro 13 2012 Processor 2.5 Core i5 นะครับ RAM 4 RAM 4 นี่คือ2คูณ2นะ2แถวนะครับ2 แถว นี่ครับ1 2 นะครับ Stock ก็คือตัวเก็บข้อมูลนะครับ Hard Disk นะครับ ของคุณพี่เขา500 จิกนะครับ500 จิกะไบต์ อันนี้เป็น500 จิกนี่ตัวเก็บข้อมูลธรรมดาแน่นอน โอเค เดี๋ยวผมจะ <coughs> ไป เปลี่ยนตัวเก็บข้อมูลและ Set up OS กันแล้วมาดูกันว่ามันจะเร็วเหมือนที่เขาคุยกันไหมนะครับว่า ถ้ามีให้เลือกนะครับระหว่าง2อย่างคืออย่างแรกก็คือเปลี่ยนตัวเก็บข้อมูลเป็นแบบ SSD นะครับซึ่งรอบของมอเตอร์กับตัวเก็บข้อมูลคนละแบบกันเลยนะครับ หรือถ้ามีกำลังนะครับเพิ่มแรมเข้าไปด้วยเลย ของคุณพี่เพิ่มแรมจาก 4 จากในเดิม 4 นะครับมี2แถว2จิก2แถวเป็น6จิกนะครับเพิ่มไปอีก4เอา2จิกออก1แถว โอเคเดี๋ยวผมไปแกะเครื่องเลยนะครับแล้วก็ มาเปลี่ยนและ set up OS กันโอเคไปตามกัน โอเคครับคุณพี่โบ และท่านผู้ชม เบื้องต้นผมได้เปิดฝาเครื่องออกมาแล้วแล้วก็ถอดตัวเก็บข้อมูลออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่า ความแตกต่างของตัวเก็บข้อมูลแบบใหม่กับแบบเก่ามันเป็นยังไงนะครับ แบบใหม่ของเขาเนี่ยครับจะเป็นแบบ SSD นะครับเขาใช้ เม็ดลอมนะครับด้านใน อันนี้จะเป็นมอเตอร์นะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนอยู่ รอบก็อยู่ที่ 5,400 รอบต่อวินาทีนะครับ เนี่ยครับ 5,000 RPM นะครับ 5,400 รอบต่อวินาทีอันนี้เขาไม่ได้วัดเป็นรอบแล้วครับเขาเร่ง front side bus นะครับ โอเคและอย่างหนึ่งแกะเปิดฝาเครื่องขึ้นมาก็มีนะครับ เบื้องต้นก็ฝุ่นนะครับ แล้วก็ ด้านในเครื่องก็เยอะพอสมควรนะครับ ตามกาลเวลานะครับ และมีอย่างหนึ่งที่ผมมองเห็น ผมสังเกตเห็นเลยนะครับ ผมไม่ว่านะครับ เครื่องของพี่ลำโพงแตกนะครับ ลำโพงไม่มีขอบแล้วเห็นไหมครับผมไม่ดู นี่นะครับ ลำโพงเขาไม่มีขอบเดี๋ยวผมซ่อมให้นะครับ ผมซ่อมลำโพงให้ด้วยเลยเปลี่ยน SSD พร้อมซ่อมลำโพงนะครับให้เสียงดีๆ นะครับจอไม่ดีไม่ว่านะครับแต่ให้เสียงดีโอเคเดี๋ยวผมไปทำความสะอาดก่อนแล้วมาเปลี่ยนกัน ครับ ได้แล้วนะครับผมเปลี่ยนตัวเก็บ ข้อมูล SSD เข้าไปแล้วก็ซ่อมลำโพงให้คุณพี่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันลำโพง ผมซ่อมลำโพงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องรอแห้งก่อนนะครับรอลำโพงแห้งขาวแห้งแล้วก็ เดี๋ยวผมจะ set up OS ปิดฝาเครื่องเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ set up OS ผมได้ทำความสะอาดให้แล้วด้วยนะครับคุณพี่ โอเคเดี๋ยว ไปประกอบกันและ set up OS โอเคนะครับคุณพี่โบผมเปลี่ยนตัวเก็บข้อมูลให้แล้วก็ Setup OS นะครับเปิดเครื่องแล้วก็เพิ่มแรมให้นะ ส่วนหน้าจอนี้ ต้องเปลี่ยนนะครับ ดูนะครับว่าจะบูตเร็วกว่าเดิมไหมนะครับ เปิดเครื่องแล้ว18 วินาที 20 วินาทีนะครับ 23 วินาที เข้า OS เลย ต่างกันเยอะมากนะครับ ผมไม่ได้ใส่ password นะครับคุณพี่กด Enter ได้เลย คุณพี่อยากใส่ password คุณพี่ก็ไปตั้งได้เลยนะครับผมไม่ได้ใส่ password มาแล้วนะครับ OS ไม่ถึง2 นาทีแล้วนะครับ คือระยะเวลาเขาโอเคมากนะครับทีนี้ผมจะเช็คสเปคให้นะครับเป็น นะครับ แรม6 จิกนะครับ แล้วก็สต็อกก็เป็น SSD นะครับ120 GB นะครับ เดี๋ยวเรามา test เสียงกัน ว่าผมซ่อมให้แล้วโอเคไหมนะครับลำโพงจากที่แตกไม่ต้องพังหรอกครับขอบแตกแน่นอนผมก็เลยมั่นใจว่าYouTube นะครับ โอเค YouTube นะครับ ผมขออนุญาตนะครับผมใช้ชื่อช่องของผมแล้วกันนะครับไว้สำหรับการ test เสียง Command Space Bar นะครับเปลี่ยนภาษา ซ่อมคอมสุราษฎร์นะครับ ซ่อมคอมสุราษฎร์นะครับมาแล้ว โอเค ก็เจอช่องผมไม่ได้ test กับช่องอื่นเพราะว่า ผมค่อนข้าง เดี๋ยวมีปัญหากับเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ นี่ครับ นะครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผมดูอะไรดีดูอันนี้นะครับ ดูว่าเสียงโอเคไหมนะครับ โฆษณาเลยนะครับ โอเคกดสกินไปนะครับ
ABS กับพริบกับพริบ
เสียงดีแล้วครับไม่แตกแล้วนะครับ
ไฟอื่นไม่ติดเลยไม่มีไฟอื่นติดเลยนะ
โอเคได้แล้วนะครับคุณพี่โบ
พิเศษหน่อยมีไฟ
OS ก็จะเป็นของ Catalina นะครับเป็น Catalina ปี 2012 เป็น Catalina โอเคนะครับใช้งานได้แล้วเร็วขึ้นเยอะมากครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพี่โบที่ไว้วางใจ ให้เราดูแล MacBook ของคุณพี่ตลอดมานะครับ และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผมอยู่ในคลิปนะครับหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นได้นะครับยินดีให้คำปรึกษา และคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ